You are listening to The Sound of Changes Singhdam Podcast.
Sipping Hot Chocolate ดื่มด่ำช็อกโกแลตร้อนต้อนรับคริสต์มาส Welcome on board ขอต้อนรับทุกท่านขึ้นบนรถลากเลื่อนของคุณซานต้า ท่องเที่ยวลัดเลาะไปในช่วงเวลาอันแสนอบอุ่นของเทศกาลให้และการเฉลิมฉลอง กับเหล่ากวางเรนเดียร์จากฝ่ายศิลปะและวัฒนธรรม สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราชาวศิลป์วัฒน์กันอีกแล้วเย้ แต่แต่แต่วันนี้ค่ะเรามีสมาชิกใหม่ที่จะมาดำเนินรายการร่วมกับปรางค่ะ ดังนั้นเราก็คงจะต้องขอแนะนำตัวกันอีกสักรอบนะคะ สวัสดีค่ะ มะปรางค่ะ
สวัสดีค่ะ ปรางแก้มค่ะ
เอาละค่ะ จากคราวที่แล้วนะคะ ที่เราได้พูดถึงของตกแต่งเนื่องในเทศกาลคริสต์มาสต่างๆไปเนาะ ใน episode ที่สองนี้ค่ะ ปรางรับรองได้เลยว่าจะต้องน่าตื่นเต้นแล้วก็น่าสนใจเหมือนเดิมแน่ๆเลย เพราะว่าแค่ได้ยินชื่อเนี่ยก็รู้แล้วใช่ไหมว่าพวกเราจะมาพูดถึงอะไร ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาพูดกันในเกร็ดความรู้เนื่องในเทศกาลวันคริสต์มาสที่มีชื่อว่า Do you smell the cinnamon?
ขนมหวานวันคริสต์มาสนั่นเองค่ะ เย้ กลิ่นขนมในเตาอบลอยมาเลยอ่ะ หืม หิวเลยเนี่ย ตื่นเต้นจังเลยพอได้มาพูดถึงหัวข้อเทศกาลแบบนี้รู้สึกหนาวขึ้นมาเลย
อืม จริง งั้นเรามาเริ่มเรื่องขนมหวานที่ผู้คนนิยมรับประทานกันในช่วงนี้เลยดีกว่า ปรางแก้มเคยทานขนมหวานอะไรเนื่องในเทศกาลคริสต์มาสบ้างไหมไหนลองเล่าสิ
เคยอยู่นะ เป็นขนมสัญชาติอิตาเลียนชื่อว่าปาเนตโตเน่ มะปรางเคยได้ยินเปล่า
อืม เคยนะ แต่ว่าไม่เคยกินเลยอ่ะ มันเป็นยังไงหรอ
คือปาเนตโตเน่มันเป็นขนมปังหวานที่เป็นหนึ่งในเมนูคลาสสิกประจำโต๊ะอาหารวันคริสต์มาสของชาวอิตาเลียนเลย มีรูปร่างคล้ายโดมใหญ่ๆ มีส่วนผสมเป็นผลไม้เชื่อม ลูกเกด น้ำผึ้ง ทำให้รสชาติหอมหวานแล้วก็นุ่มฟูมากเลย แล้วปกติเขาก็จะกินกันกับกาแฟร้อนๆตอนเช้าด้วยนะ ฟินน่าดูเนาะ
จริง น่ากินนะเนี่ย เหมาะกับอากาศหนาวๆของบ้านเขามากๆเลย
แล้วก็มีเรื่องเล่ากันว่าสูตรขนมหวานเนี้ยมีจุดกำเนิดอยู่ที่กรุงมิลาน ซึ่งประวัติความเป็นมาคือในศตวรรษที่ สิบห้า มีบุรุษคนหนึ่งชาวมิลาน ชื่อโตนิโอ เกิดไปตกหลุมรักสาวน้อยนักอบขนมปังผู้ยากจน เขาอยากจะแต่งงานกับสาวคนนั้น แต่ว่าการขอลูกสาวอ่ะ มันก็ต้องแสดงความเคารพนับถือต่อว่าที่พ่อตา ให้ประทับใจเสียก่อน เขาจึงแสดงความมั่งคั่งโดยการจัดหาวัตถุดิบทำขนมมาให้กับผู้เป็นพ่อ ไม่ว่าจะเป็นแป้งทำขนม ไข่ เนย ลูกเกด ส้ม และผลไม้ตระกูลซิตรัสต่างๆ ซึ่งล้วนเป็นของชั้นดีสุดพรีเมียมในการทำขนม และนี่เองเป็นต้นกำเนิดของขนมชนิดใหม่ ที่ต่อมาได้รับความนิยมจากมหาชนเป็นอย่างมาก จึงได้เรียกขานขนมนี้ว่าปันดิโตนิโอหรือขนมปังของโตนิโอนั่นเอง
โหอยู่ดีๆเรื่องโรแมนติกก็กลายมาเป็นที่มาของขนมที่โด่งดังในช่วงคริสต์มาสเฉยเลย
จริง แล้วปังเคยลองขนมคริสต์มาสแบบไหนบ้างไหมอ่ะ แนะนำหน่อยเผื่ออยากไปลองมั่ง
ได้เลย ปรางว่าปรางแก้มจะต้องรู้จักแน่นอน ขนมนั้นก็คือโบโลไค ซึ่งเป็นเค้กของชาวโปรตุเกส มีลักษณะเป็นวงกลมแล้วก็เว้นตรงกลาง ประกอบไปด้วยลูกเกด เปลือกเลมอนแล้วก็ส้ม ไวน์ รัม อัลมอนด์ แล้วก็วอลนัท ท็อปปิ้งด้านบนไปด้วยผลไม้เชื่อมหวานๆ เช่นสับปะรด เชอร์รี่ แล้วก็ลูกฟิก
หืม น่ากินอยู่นะ ว่าแต่ทำไมขนมนี้ถึงรับประทานช่วงคริสต์มาสหรอ
อ่าก็เพราะว่าที่มาของขนมชนิดนี้เนี่ยมาจากตำนานของกษัตริย์ทั้งสามพระองค์ที่เดินทางไปถวายของขวัญแด่พระเยซูที่ประสูติในวันคริสต์มาส ถ้าเกิดว่าผู้ฟังท่านไหนเนี่ยได้ฟัง episode แรกของเรามาแล้วก็จะทราบแน่นอนเลยค่ะว่ากษัตริย์ทั้งสามนี้ได้ปรากฏอยู่ในที่มาของการประดับดาวไว้บนยอดต้นคริสต์มาสเช่นเดียวกัน
อ่ะ มีแวะขายของซะด้วย
<laughs> สักเล็กน้อย แล้วก็ต่อมานะคะ ระหว่างทางที่กษัตริย์ทั้งสามเนี่ยกำลังเดินทางไป กษัตริย์ทั้งสามพระองค์ก็ได้แข่งกันว่าใครจะไปถึงก่อนกัน ขณะกำลังเดินทางเนี่ยก็ได้พบกับนักอบขนมที่ทำเค้กไส้ถั่ว ดังนั้นเนี่ยกษัตริย์ทั้งสามพระองค์ก็ได้ยื่นข้อเสนอซึ่งกันและกันว่า ถ้าเกิดว่าส่วนแบ่งเค้กของใครเนี่ยมีถั่วอยู่ข้างใน คนนั้นก็จะได้เป็นคนที่มอบของขวัญแด่พระเยซูเป็นคนแรก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผู้คนก็ได้นิยมใส่เหรียญหรือว่าเครื่องประดับเล็กๆแทนถั่ว เพราะเชื่อว่าจะนำโชคดีมาให้นั่นเอง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
อ่าฮะ แล้วก็จากที่พวกเราพูดถึงขนมกันมาเนี่ย ก็จะมีทั้งขนมของประเทศอิตาลีแล้วก็โปรตุเกส แล้วปรางแก้วมีขนมเนื่องในเทศกาลคริสต์มาสของประเทศไหนมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมกันอีกบ้างไหมเอ่ย
มีมี เป็นขนมของประเทศใกล้ๆกันเลย ขนมนั้นก็คือ Bûche de Noël หรือเค้กขอนไม้ของประเทศฝรั่งเศส หลายๆคนน่าจะเคยเห็นขนมนี้อย่างแน่นอน เดิมทีชาวฝรั่งเศสมีวัฒนธรรมในการเผาท่อนไม้ขนาดใหญ่ต่อเนื่องในปล่องไฟตลอดเวลาคริสต์มาสถึงปีใหม่ เนื่องจากมีความเชื่อว่าการทำเช่นนี้จะทำให้ปีใหม่จะมีแต่ความโชคดี นอกจากนี้ยังนำขี้เถ้าที่ได้จากการเผาท่อนไม้เหล่านี้ไปโปรยท้องที่เพาะปลูกเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีด้วย แต่ว่านมะปางเมื่อถึงสมัยพระเจ้านโปเลียนที่หนึ่งหรือศตวรรษที่สิบเก้าเนี่ยได้มีกฎให้ประชาชนในปารีสปิดปล่องไฟในช่วงฤดูหนาว เพราะเชื่อกันว่าการเปิดปล่องไฟทิ้งไว้ทำให้อากาศหนาวเข้าบ้านและทำให้เจ็บป่วยได้ ทำให้ชีวิตของชาวปารีสเนี่ยที่ผูกพันกับเตาผิงต้องเปลี่ยนไป
อ้าวแล้วแบบนี้ทำยังไงอ่ะ
กำลังจะเล่าเลย คือเพื่อระลึกถึงวิถีชีวิตเก่าๆเนี่ยเชฟทำขนมจึงได้มีการทำเค้กรูปขอนไม้ขึ้นมาเป็นครั้งแรกในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ของชาวฝรั่งเศส เป็นสัญลักษณ์ไม้ฟืนที่เคยใช้เป็นเชื้อเพลิง เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีนั่นเอง นอกจากนั้นก็ยังเป็นการสร้างโอกาสให้สมาชิกในครอบครัวมาร่วมรับประทานเค้กด้วยกัน และพูดคุยเล่าเรื่องต่างๆ เหมือนครั้งที่เคยนั่งผิงไฟ และสร้างความอบอุ่นร่วมกัน เหมือนเมื่อสมัยที่ยังนิยมใช้เตาผิงกันอยู่นั่นเอง
โหปรางชอบประโยคสุดท้ายมากเลยอ่ะที่บอกว่ารับประทานเค้กร่วมกันทั้งครอบครัวเหมือนครั้งที่เคยนั่งผิงไฟล้อมวงกันทานขนมในสมัยก่อนโหรู้สึกถึงความอบอุ่นของการอยู่พร้อมหน้ากันในเทศกาลนี้เลยเนาะ
ใช่ อ่ะ เราพามาปังและคุณผู้ชมไปเที่ยวฝรั่งเศสกันมาแล้ว ปังพาเราไปเที่ยวไหนต่อดี
อ่าถ้าเกิดว่าพูดถึงเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยก็จะขาดประเทศนี้ไปไม่ได้เลย นั่นก็คือประเทศอังกฤษนั่นเอง โดยขนมที่รับประทานในช่วงเทศกาลคริสต์มาสของชาวอังกฤษนั้นก็คือคริสต์มาสพุดดิ้งซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากศตวรรษที่ สิบสี่ ที่มีการทำโจ๊กจากเนื้อวัวแล้วก็เนื้อแกะผสมกับลูกเกดพรุนไวน์แล้วก็เครื่องเทศต่างๆหรือว่า spice แล้วก็ต่อมาในศตวรรษที่ สิบห้า เนี่ยก็ได้ปรับปรุงสูตรโจ๊กอันนั้นโดยมีการเพิ่มไข่เกล็ดขนมปังผลไม้แล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปเพิ่มเติมแล้วก็ได้กลายมาเป็นอาหารประจำเทศกาลคริสต์มาสในเวลาต่อมาโดยแต่ละครอบครัวเนี่ยก็จะมีสูตรการทำพุดดิ้งเฉพาะตัวไม่ซ้ำใครซึ่งถือได้ว่าเป็นมรดกสืบทอดต่อกันมารุ่นต่อรุ่นเลยทีเดียวซึ่งส่วนผสมในพุดดิ้งเนี้ยก็จะเป็นผลไม้แห้งถั่วผสมกับน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำเชื่อมแต่งจานเสิร์ฟด้วยการตกแต่งด้วยช่อฮอลลี่ด้านบนหรือว่าราดด้วยบรั่นดีแล้วก็จุดไฟซึ่งตามธรรมเนียมแล้วเนี่ยสมาชิกทุกคนในครอบครัวก็จะต้องผลัดกันช่วยกันคนส่วนผสมแล้วก็อธิษฐานได้คนละหนึ่งข้อนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการเสี่ยงทายอื่นๆโดยการใส่เหรียญหกเพนนีลงไปในส่วนผสมแล้วก็นำไปอบหากใครตักพุดดิ้งแล้วก็ติดเหรียญนั้นๆไปเนี่ยก็จะถือว่าจะได้โชคดีตลอดทั้งปีหน้าเลย
ว้าว อยากจะลองชิมดูบ้างเลย ส่วนผสมนี้คงอัดแน่นไปด้วยผลไม้ ความหวานฉ่ำของน้ำตาลและน้ำเชื่อมน่าดู ฟังแล้วหิวขึ้นมาอีกรอบเลยอะ
จริงเนี่ยพูดไปแล้วก็หิวไปด้วยเลยนะเนี่ยอ่าปรางพาปรางแก้มเนี่ยไปอังกฤษมาแล้วทีนี้ปรางแก้มอยากจะพาปรางแล้วก็คุณผู้ฟังเนี่ยไปเที่ยวที่ประเทศไหนกันต่อดี
อืม งั้นเราข้ามมาฝั่งซีกโลกตะวันออกบ้างดีกว่า ต่อไปจะเป็นขนมขึ้นชื่อว่าเป็นขนมหวานประจำแดนกีวีหรือประเทศนิวซีแลนด์นั่นเอง ขนมนั้นคือปาฟโลวา มีลักษณะคล้ายเมอแรง เนื้อกรอบนอกนุ่มเบาแบบฝรั่งเศส ทว่าเติมความหวานฉ่ำด้วยวิปครีมและผลไม้สด มีเรื่องเล่าว่าผู้คิดค้นสูตรขนมหวานจานนี้ได้แรงบันดาลใจจากแอนนา ปาฟโลวา หรือนักบัลเล่ต์ชาวรัสเซียชื่อดังที่เคยมาแสดงที่นิวซีแลนด์ราวต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เขาว่ากันว่าพาฟโลวามีสีขาวนวลฟูฟ่องเป็นชั้นๆ ดุจกระโปรงบานประกายเพชรของนักบัลเล่ต์สาวแสนสวย เนื้อผิวเบาบางที่น่าทะนุถนอมเต็มไปด้วยเสน่ห์เย้ายวนใจเหมือนนักบัลเล่ต์นั่นเอง
โหก็ว่าถึงว่าทำไมชื่อขนมเนี่ยดูเป็นภาษารัสเซียแต่ว่ากลับมีต้นกำเนิดที่ประเทศนิวซีแลนด์
ใช่มะ ทุกอย่างมีที่มาที่ไปจริงๆ แม้แต่ชื่อขนม
ใช่
ว่าแต่เราสองคนก็พาท่านผู้ฟังบินเที่ยวชมขนมเนื่องในวันคริสต์มาสเนี่ยกันมาซะรอบโลกแล้วเนาะ งั้นเราขอกลับมาเป็นขนมที่ traditional ของเทศกาลนี้กันหน่อยดีกว่า
ได้เลย แน่นอนว่าถ้าพูดถึงขนมที่เป็น traditional แล้วก็เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายแล้วเนี่ย ก็คงจะต้องเป็นขนมปังขิงแน่นอน โดยในอดีตเนี่ยต้นตำรับของขนมปังขิงเนี่ยมาจากเค้กน้ำผึ้งที่ทำจากน้ำผึ้งแล้วก็เครื่องเทศต่างๆ เช่น ขิง อบเชย โปยกั๊ก กระวาน แล้วก็ลูกจันเทศ ซึ่งคิดค้นโดยชาวกรีกแล้วก็ชาวอียิปต์ ก่อนจะถูกปรับเปลี่ยนสูตรแล้วก็รูปแบบกันมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นรูปแบบของขนมปังขิงในปัจจุบัน ซึ่งรูปทรงที่นิยมมากที่สุดก็คงจะเป็นรูปคนหรือว่าที่เราเรียกกันว่า Gingerbread Man ซึ่งในบันทึกทางประวัติศาสตร์เนี่ยได้ระบุว่าขนมปังขิงรูปคนเนี่ยได้ริเริ่มทำในสมัยของควีนอลิซาเบธที่หนึ่งเพื่อมอบแด่พระราชอาคันตุกะแล้วก็บุคคลสำคัญ
หืม แค่ได้ยินก็อยากกินแล้วอ่ะ ยิ่งถ้าได้เครื่องดื่มร้อนๆนี่คงอร่อยสุดๆไปเลย
ใช่ คือโดยปกติแล้วเนี่ยผู้คนจะนิยมทานขนมปังขิงกับชาร้อนๆ แต่พอพูดถึงเครื่องดื่มร้อนแล้วเนี่ยปรางก็นึกถึงช็อกโกแลตร้อนขึ้นมาเลย ซึ่งแน่นอนว่าพอพูดแล้วเนี่ยทุกคนก็จะต้องนึกถึงภาพแก้วที่มีช็อกโกแลตอุ่นๆอยู่เกือบเต็ม ท็อปปิ้งด้วยมัชเมลโล่แล้วก็ผงอบเชยหรือว่า cinnamon นั่นเอง
เฮ้ยจริงด้วย แค่นึกถึงก็รู้สึกถึงคริสต์มาสแล้วอ่ะ
ใช่ไหม ก็เลยเป็นเหตุผลที่รายการพิเศษเนื่องในเทศกาลคริสต์มาสของเราเนี่ยได้ตั้งชื่อว่า Sipping Hot Chocolate นั่นเอง
อ่ะ แวะขายของอีกแล้วค่ะท่านผู้ฟัง
<laughs> สักนิดสักหน่อยเนาะ แต่ว่าก่อนที่เราจะผ่าน part เครื่องดื่มร้อนๆเนี่ย ปรางจะขอพูดถึงอีกหนึ่งเครื่องดื่มก่อน นั่นก็คือ Glühwein ซึ่งมีต้นตำรับมาจากประเทศออสเตรีย โดยเป็นการนำไวน์แดงเนี่ยมาอุ่นร้อนกับส้มที่หั่นเป็นซีกหรือว่าฝอยชิ้นเล็กๆ โรยเครื่องเทศแล้วก็ผงอบเชยแล้วก็โปยกั๊กเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกาย
ว้าว เป็นเครื่องดื่มที่ดูน่าสนใจแล้วก็มีเอกลักษณ์มากเลยเนาะ
ใช่เลย
และก็มาถึงขนมสุดท้ายที่เราจะพูดกันในวันนี้นะคะ แล้วก็เป็นไฮไลท์ของเทศกาลนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ Candy Cane นั่นเอง สาเหตุที่ทำเป็นรูปไม้เท้านั่นน่ะ ก็คือเพื่อระลึกถึงคนเลี้ยงแกะค่ะ แต่จุดประสงค์ที่แท้จริงของ Candy Cane นั้นมาจากการที่นักเทศน์ต้องการให้เด็กๆ ที่มาร่วมร้องเพลงในวันคริสต์มาสอยู่ในความสงบ ไม่เล่นซุกซน ก็เลยนำ Candy Cane มาแจกให้เด็กๆทานเล่น ซึ่งมันก็ได้ผลด้วยนะ แต่ว่าหลายคนก็พรรณนาถึงลูกกวาดว่าเป็นสัญลักษณ์ลับของศาสนาคริสต์เหมือนกันนะ มีการอ้างว่าไม้เท้ามีรูปร่างเหมือนตัว J แปลว่าพระเยซูหรือว่า Jesus แถบสีแดงและสีขาวแสดงถึงพระโลหิตและความบริสุทธิ์ของพระคริสต์ แถบสีแดงสามแถบยังกล่าวกันว่าเป็นสัญลักษณ์ของพระตรีเอกภาพ ความแข็งของลูกกวาดแสดงถึงรากฐานของศาสนจักรบนหินแข็ง และสำหรับรสสาระแหน่ของลูกกวาดนั้นแสดงถึงการใช้ดอกฮิสซอปซึ่งเป็นสมุนไพรที่อ้างถึงในพันธสัญญาเดิมนั่นเอง
โอ้เป็นขนมที่แฝงไปด้วยวัฒนธรรมแล้วก็ความเชื่อที่น่าทึ่งจริงๆว่าไหม
จริง และจากที่สังเกตมานะ ไม่ว่าจะเป็นขนมจากประเทศไหนก็มักจะมีส่วนผสมหลักคือถั่วผลไม้เครื่องเทศ เพราะอะไรกันนะ คุณผู้ฟังคิดว่าเพราะอะไรกันคะ
อันนี้คือเป็นการโยนคำถามเพื่อวัด participation ของผู้ฟังจากทางเรานะคะ
อ่ะ งั้นเราถามมาปังเลยละกันว่าปังคิดว่าเพราะอะไรอ่ะ
อืมถ้าเกิดว่าให้เดานะปรางคิดว่าอาจจะเป็นเพราะอากาศหนาวทำให้ผลผลิตพวกผลไม้เนี่ยไม่ค่อยได้ผลิตผลมากหรือเปล่าทำให้อาจจะต้องมีการถนอมอาหารเช่นการตากแห้งหรือว่าเชื่อมให้หวานเพื่อให้เก็บได้นานอ่ะ
เฮ้ยก็เป็นไปได้นะ เราก็คิดเหมือนกันว่าส่วนของเครื่องเทศก็คือใส่เพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายในช่วงฤดูหนาวแน่ๆเลย
อ๋อเป็นไปได้เป็นไปได้งั้นก่อนที่จะจบ episode นี้เนี่ยปรางแก้มชอบหรือว่าอยากจะลองทานขนมอะไรมากที่สุดอะ
อืม ส่วนตัวอยากลองคริสต์มาสพุดดิ้งกับ glühwein น่ะ น่าจะเป็น perfect combination เลยนะเนี่ย แล้วมะปรางอยากลองอะไรเป็นพิเศษเปล่า
เหมือนกันเลยปรางก็อยากจะลอง glühwein เหมือนกันเพราะว่าคือด้วยความที่มันเป็นไวน์เนาะมาแบบผสมผสานกับส้มที่เป็นแบบผลไม้ citrus แล้วก็กลิ่นเครื่องเทศเบาๆเนี่ยน่าจะเป็นเอ่อการผสมผสานที่น่าจะลงตัวแล้วก็น่าจะมีรสชาติที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ชวนติดใจแน่นอนเลยแล้วคุณผู้ฟังล่ะคะอยากจะลิ้มลองขนมอะไรกันบ้าง
แต่ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะชอบขนมอะไร ทางเราก็ขอให้คุณผู้ฟังได้ดื่มด่ำกับเทศกาลแห่งความสุขนี้นะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะแล้วก็พวกเราเนี่ยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความรู้ที่ท่านผู้ฟังได้รับวันนี้จะทำให้ผู้ฟังทุกท่านเนี่ยได้เข้าใจถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่มากขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับ episode ถัดไปพวกเราจะพาทุกท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับความเชื่อเนื่องในวันคริสต์มาสบอกเลยว่าจะมีเกร็ดความรู้มาฝากทุกท่านเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และก่อนจะจบ episode นี้ พวกเราก็ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่มาร่วมนั่งผิงไฟและพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีความสุขเนื่องในเทศกาลคริสต์มาสที่จะถึงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ